โอ้ เอา หวัดดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า จ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อแล้วจ้า
พี่น้องว่าหยังนี่ พี่น้องว่าหยัง คือฮู้อยู่บ่
ค่ำแล้วจ้าพี่น้อง ยายมาอัน มาหน้าขึ้นหอหน้าเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องได้ยินอยู่บ่เสียงหยังจ้า บ่ได้หากินเด้อจ้ามื้อนี้ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้า ยายมาอัน มาดักด่างจ้ะพี่น้อง ดักด่างเขาเนาะจ้ะ ยายบ่ได้มาหลายมื้อแล้วจ้ะ มาฮอด อู้ย เต็มเลยจ้ะพี่น้อง ปองไป แล้วถ้าลุ้นกับยายจ้า ว่าตาสิเฮ็ดวิธีใด ดักด่างจ้า ดักด่างนกจ้า
จับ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 อยู่พี่น้องเอ้ย เสียงนกนี่ ฟังแต่เสียงมันออก ตัวมันบ่เห็น มันน้อยแฮง
ตะเว็นตกแดงจ้ะ ค่ำค่อยเลยจ้ะพี่น้อง ค่ำบ่ได้ก็มาเนาะจ้ะ ยายบ่ได้มาหลายมื้อจ้ะ ค่างานนั้นขาวดำอ้ายจ้ะพี่น้อง ไปส่งเทศกาลเมื่อวาน โอ๊ย เมื่อก่อนนี่จ้ะ ก็เก็บดูกเมื่อวานจ้ะ ก็เลยมื้อนี้มาค่ำๆจ้ะ เมี้ยนของเมี้ยนหยังแล้วก็มาจ้ะ ตะเว็นแดงแล้วจ้ะ ขึ้นฮอดไฮ่ฮอดนาแฮงเนาะจ้ะ บางทีพี่น้องเขายาย สิได้พอสอบสองสอบอยู่บ่จ้ะพี่น้อง เพิ่งมาดักด่างจ้ะ
ผิด ผิดพี่น้องเอ้ย ถ้าผูกผิดแล้วก็แก้ยาก
งานที่พ่อเกี่ยวก็มีจ้ะพี่น้อง งานสอดประท่านเบิดอยู่เด้อเขาใหญ่ เขามาใส่เบ็ดเห็นยายมาเพิ่นก็ออกไปจ้ะ มาเหยียบเขายายมุนเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง มันสองสันบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ สองสันบ่
มันก็สีขาว
แต่รุ่นเบิ่งน้ำยายเด้อจ้ามือสิได้จักโตเนาะจ้ะ เบิ่นเสายายก็สิมาอีกมายามเพิ่นจ้ะ ดักนกจ้ะ นักนกลงเขาจ้ะ เป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ ยายบ่ได้ไปป่าเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง คือฮอดพี่น้องก็เลยลงคลิปอันมาดักนกให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิได้เรื่องบ่ได้เรื่อง เดี๋ยวยายสิลงให้เบิ่งอีกรอบจ้ะ ช่วงมายามเด้อจ้ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิติดหรือบ่ติดจ้ะพี่น้อง มันต้องลงไปพาไปสับอยู่กลางเขาพุ้นไปจั่งซั้น เจ้าสิสักเตอกระแทะจั่งซี้บ่ ลงหน้าพุ่น ลงพูน
มันมุนเลยล่ะเขาขั้นลงไปมุนอีหลี
อิหยัง อิหยังสิมุน
คนสิมายามที่แหละผู้นั้นก็พาเข้าไปผู้นี้พาเข้าไป
ห่วย
ว้ายคนบ่อยู่
บ่อยู่สิไปไสคนสิมาสู่เบออยู่ บ่ให้ตาลงหน้าเพิ่นว่าคนสิพาเขาเพิ่นว่าพี่น้อง
โอ้แข็งตัวนี้
ก็ย่านแท้ นับไปอีกเบิ่ง บอกเพิ่นลงหน้าเพิ่นก็บ่ลงจ้ะ ต้องเอาหน่อยกว่านี้ เท่านี้แหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตาตา
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีสวัสดี
คลิปนี้สรุปผลงานเท่านี้ละจ้ะ ถ้าลุ้นตอนยามเด้อจ้ะ